จะมีอีกหลายวิธีมากที่คุณจะสามารถหาเงินผ่านทางช่อง YouTube ได้ เออ โดยที่คุณไม่ต้องรอเงินของ YouTube
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีกันเพื่อนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอมมี่วาไรตี้นะคะนี้กลับมาพบกับมี่กันอีกเช่นเคยเนาะเพื่อนๆเป็นกันบ้างหวังว่าทุกคนจะสบายดีกันนะนะคะ วันนี้นะมี่จะชวนเพื่อนๆมาคุยกันถึงเรื่องเกี่ยวกับการสร้างรายได้การหาเงินผ่านทางช่อง YouTube กันเนาะจริงๆแล้วตัวมี่เองเนี่ยก็ทำช่อง YouTube มาได้พักนึงแล้วคิดว่าตัวเองเนี่ยมีประสบการณ์ในเรื่องเกี่ยวกับการทำ YouTube มาพอสมควรแล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างที่มี่ได้ทำมาแล้วก็บางอันมี่เชื่อว่ามันน่าจะเป็นแนวทางแล้วก็บอกต่อให้สำหรับคนที่ทำช่องลุกขึ้นมาทำใหม่ๆมี่เชื่อว่าน่าจะเป็นอะไรที่แชร์ได้ดังนั้นมี่ก็เลยจะเอาเรื่องนี้มาแชร์ให้เพื่อนๆฟังเนาะจะบอกว่าเพื่อนๆสังเกตไหมว่าช่วงเนี้ย ก็จะมีคนลุกขึ้นมาทำช่อง YouTube กันเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยอ่ะเยอะมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศหรือว่าเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากมายเลยก็จะพูดถึงในกรณีคนที่ทำช่องขึ้นมาแล้ว คนติดตามเยอะคนสนใจเยอะคนดูเยอะซึ่งคนที่ลุกขึ้นมาทำแบบนี้หนึ่งชีวิตเขาจะต้องเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆแล้วคนถึงอยากจะดูคือ คือเหมือนกับว่ามาดูแล้วชอบเขาจริงๆติดตามเขาจริงๆเขาถึงติดตามมาดูเนาะแล้วก็ถามว่ารายได้เนี่ย เยอะไหมเยอะมากสำหรับคนที่ คนเข้ามาติดตามเยอะก็จะสามารถทำให้เงินที่เป็นรายได้จากช่อง YouTube เนี่ยสาสามารถที่จะเป็นรายได้เป็นรายได้ประจำได้เลยนะโดยที่คุณไม่ต้องไปทำงานเลยสังเกตไหมหลายคนสามารถที่จะลุกขึ้นมาสร้างบ้านด้วยเงินของ YouTube ซื้อรถได้เลยหรือว่าส่งเงินให้ครอบครัวหรืออะไรต่างๆนานาเพื่อนๆเคยเห็นใช่ไหมคะหลายคนที่ลุกขึ้นมาทำแล้ว popular แล้วก็จะมีพวก ดาราดาราก็ลุกขึ้นมาทำช่อง YouTube กันเยอะแยะมากมายแล้วก็เขาจะมีพื้นฐานโชคดีกว่าคนทั่วไปอย่างพวกเราเราเนี่ยตรงที่ว่าเขาเป็นดาราดังนั้น เขาไม่จำเป็นต้องไปตะเวนหาคน subscribe เขาเลยไม่จำเป็นเลยคือเขาแค่เปิดขึ้นมาปุ๊บคนติดตามอย่างเป็นหมื่นเป็นแสนภายในหนึ่งวันโดยที่เขาเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยดังนั้นรายได้ที่เขาเข้ามาเนี่ยจากทางช่อง YouTube เนี่ยถามเขาแจกจริงไหมเขาให้จริงนะจ๊ะเขาให้จริงๆจ้ะทีนี้วันเนี้ย ที่มี่ลุกขึ้นมาพูดเนี่ยในวันนี้เพราะอะไรเพราะว่าช่วงนี้อย่างที่บอกมี่เห็นคนลุกขึ้นมาทำช่อง YouTube กันเยอะแยะมากมายแล้วก็ทีนี้จะมาบอกว่า คนที่ทำช่องเนี่ยที่ลุกขึ้นมาตั้งแต่เริ่มจากศูนย์เลย ตรงที่ว่าไม่ได้แบบว่าไม่ได้มีใครรู้จักคุณมาก่อน แล้วก็คุณไม่ได้โด่งดังมาจากไหน แล้วก็เออชีวิตอะมันไม่มีอะไรที่น่าสนใจอะก็พยายามที่จะหาแนวทางว่าตัวเองจะทำ YouTube ช่องอะไร ทำอาหารดีไหมเออทำอาหารดีไหมรู้ไหมเออคุณจะร้องเพลงดีไหมคุณจะแบบว่าพาท่องเที่ยวดีไหมหรือว่าพาเก็บเห็ดพาอะไรแบบนี้หลายๆช่องก็จะพยายามหาแนวทางหาชีวิตของตัวเองอะว่าเฮ้ยมันมันเหมาะที่จะทำแบบไหนดีวะอะไรแบบนี้ซึ่งอย่างกรณีมี่ยกตัวอย่างเช่นตัวมี่ใช่ไหมมี่ทำช่องของมี่เนี่ยออกมาบ่งบอกว่าเป็นช่องเมียฝรั่งโดยตรงเลย คือก็จะเผยแพร่ในในเรื่องเกี่ยวกับแบบนี้เนาะแล้วก็ค่อยๆไต่เต้ามาจากจาก สี่สิบ sub subscribe เนี่ยที่แบบว่าโหนานมากกว่าจะได้มา แล้วก็ทยอยมาได้เรื่อยๆ จนทุกวันนี้มี่มีความรู้สึกว่าช่อง YouTube ของมี่อ่ะมันก็เข้าที่เข้าทางไปแล้ว จะบอกว่ามันมีอยู่คนหนึ่งที่แบบว่า เขาอะลุกขึ้นมาทำช่องแล้วก็อันที่เขา เขียนเป็นคอนเทนต์อะมันทำให้เราอ่านแล้วเรารู้สึกเฮ้ย เฮ้ยมันเป็นไปได้แบบนี้เหรอวะ มันจะต้องทำกันขนาดนี้เลยเหรอวะ ก็คือในคอนเทนต์เขาบอกบอกว่าเหลืออีกแค่อะไรนะ เหลืออีกแค่ประมาณร้อยกว่าชั่วโมง เราก็จะผ่านกฎแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย ช่วยด้วย ช่วยกันด้วย คือเหมือนกับว่าลุกขึ้นมาแบบตั้งอกตั้งใจบางทีก็ไลฟ์ไลฟ์เพื่อให้คนเข้ามาดูเยอะ เพื่อที่จะต้องการให้ได้ผ่านกฎเหลืออีกแค่ร้อยชั่วโมงเนี่ย ขอให้ผ่านได้ไหม ฉันจะประสบความสำเร็จแล้ว มี่จะบอกว่าอันนี้จากประสบการณ์นะ เออ จะจากประสบการณ์ก็คือการที่ คุณน่ะ ต้องการที่จะได้อ่ะยอดชั่วโมงให้ครบ สี่พัน ชั่วโมงใช่ไหมมี่จะบอกว่า ครบหนึ่งอ่า หนึ่งพัน subscribe แล้วคุณ สี่พัน ชั่วโมงคุณผ่านเมื่อไหร่แล้วเนี่ย ก็ไม่ได้หมายความว่า คุณน่ะจะมี รายได้ที่เยอะนะ คือการที่ว่าคุณลงวิดีโอต่อคลิปวิดีโอไปสมมติผ่านกฎผ่านกฎนั้นไปแล้วอ่ะ สี่พัน ชั่วโมงเรียบร้อยแล้วนะ คุณผ่านแล้ว หนึ่งพัน subscribe คุณผ่านไปเรียบร้อยแล้ว แต่ทีเนี้ยจะบอกว่าการที่คุณผ่านไปแล้วคุณลงวิดีโอคลิปวิดีโอต่อไปเนี่ย คนเข้ามาดูเนี่ยกี่คนหมายถึงว่ายอดวิวของคุณน่ะเท่าไหร่ แล้วก็ YouTube เนี่ยเขาดูด้วยว่าหนึ่งวิดีโอของคุณเนี่ย เขาดูระยะเวลาเท่าไหร่กี่ชั่วกี่สมมุติว่าลงสิบนาที คนดูสักแปดนาทีเนี่ยโหคุณชนะเลิศเลยนะห้านาทีก็เกินแล้ว แต่ถ้าคนไม่ได้เข้าไปดู เราเช็คได้เรารู้แก่ใจเราดีว่าวิดีโอของเราน่าสนใจไหม คนเข้าไปดูจำนวนต่อต่อหนึ่งต่อหนึ่งวิดีโอเนี่ย คนไปดูกี่นาที นั่นคือสำคัญมาก ไม่ใช่ว่ายอดวิวเยอะแต่คนดูดูแค่สองนาทีแล้วออกอ่ะ เออ นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะมีรายได้สูงนะ ยกเว้นว่าคลิปวิดีโอของคุณทำไปเสร็จแล้ว ผ่านไปเป็นอาทิตย์ผ่านไปเป็นเดือน อยู่ๆมันเกิดขึ้นมาแบบเป็นไวรัล เป็นแบบ popular คนเข้ามาดูเยอะมากเลย ยอดวิวเนี้ยสูงปี๊ดเลย ยอดอ่าจำนวนชั่วโมงอ่ะจำนวนนาทีที่คนดู คนดูเยอะมากเลย คลิปวิดีโอนั้นก็จะเป็นอะไรที่สร้างรายได้เยอะขึ้นมา แต่ถามว่าทุกคลิปวิดีโอเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าคุณจะมีคนดูเยอะทุกคลิปวิดีโอ เพราะว่าชีวิตของคุณ ก็อย่างที่บอกมันมีอะไรที่น่าสนใจไหม มีอะไรที่น่าสนใจอย่างเช่น เมียฝรั่งหลายๆคนที่ลุกขึ้นมาทำคลิปวิดีโอชีวิตของเขาเนี่ยมันเป็นอะไรที่เฮ้ยมันทำอะไรล่ะที่คนอยากจะดูบางคนเขา search ไปเฉพาะแบบคำคอนเทนต์นั้นจริงๆว่าเข้าไปดูจริงๆ บางคนทำคลิปวิดีโอทำอาหารแบบเนี้ย บางคนแบบพิมพ์เข้าไปพิมพ์ชื่อว่าทำอาหารอะไร เช่นทำหมูกรอบ สมมุติว่าเมียฝรั่งคนนี้ทำหมูกรอบ เขาก็จะเขียนแบบคอนเทนต์ว่าหมูกรอบรสเด็ดหรือว่าทำง่ายหรืออะไรมันเป็นอะไรที่มันเป็นคอนเทนต์ที่คนสามารถคลิกแล้วมันเข้าไปเจอ ซึ่งอันเนี้ยมันสามารถที่จะคนเข้าไป search หาใน Google มันก็จะเห็นอยู่ตลอดเวลาดังนั้น คนที่ทำคลิปทำอาหารเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะแบบใช้เวลาหน่อยแต่คุณจะมีรายได้ แต่ถามว่า คุณจะมีรายได้เยอะแยะขนาดที่แบบเท่ากับคนที่แบบ popular จริงๆไหม เราอย่างกรณีมี่มี่ยกตัวอย่างเช่นตัวมี่นะ มี่น่ะตอนนี้มี subscribe ประมาณอ่าหมื่นสองใช่ไหมหมื่นสองนะ แล้วก็ยอดยอดนาทีของแต่ละวิดีโอของมี่เนี่ย ทุกวิดีโอไม่ได้หมายความว่าคนจะดูเยอะทุกวิดีโอ ซึ่งมันจะเป็นอะไรบางทีปี๊ดสูงบางทีน้อย แล้วแต่เลยแต่จะบอกว่าการที่คนที่มี่บอกว่าเขาไปเห็นเขาบอกว่าเฮ้ยขาดอีกแค่ ร้อยชั่วโมงเองอะแล้วเราก็จะชนะมันแล้ว ซึ่งมี่จะบอกนะว่าการที่คุณชนะมันไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้เงินเยอะ บางคนแบบลุกขึ้นมาตั้งใจทำคลิปวิดีโอมี่สังเกตเยอะมากเลยนะที่แบบว่า เฮ้ยเดี๋ยวไลฟ์เดี๋ยวแบบทำวิดีโอลงเยอะๆๆๆเพื่อที่ต้องการที่จะได้เงินจากช่อง YouTube เยอะๆ อย่างที่มี่บอกไปถ้าคุณคนดูคุณไม่เยอะอะคนยอดยอดจำนวนนาทีคุณไม่เยอะต่อวิดีโอนั้น รายได้ก็ไม่ได้เยอะนะ เออ อันนี้มี่บอกเลย ดังนั้นวันนี้ทำไมเราจะต้องมาคุยเรื่องนี้ มันจะมีอีกหลายวิธีมากที่คุณจะสามารถหาเงินผ่านทางช่อง YouTube ได้ เออ โดยที่คุณไม่ต้องรอเงินของ YouTube เออ แต่จะบอกว่าเงิน YouTube ที่คุณได้เนี่ย สมมติมี่ได้เงินจาก YouTube ของมี่เนี่ย อันเนี้ยขอให้คิดว่ามันเป็นเงินที่มันเป็นกำไรของเราอะที่มันอยู่ในนั้น อย่าไปคิดอย่าไปหวังว่ามันจะต้องได้เป็นก้อนใหญ่ แต่ถือว่ามันเป็นอ้าวเป็นค่าขนม เป็นค่าน้ำค่าไฟ เป็นค่าอินเทอร์เน็ต มี่เอาส่วนนั้นแยกไปเลย นึกออกไหมแต่จะบอกว่าสิ่งที่คุณจะถ้าคุณอยากจะมีรายได้มากกว่านั้น มีอีกหนึ่งวิธีที่มี่ทำอยู่ประจำนี้ก็คือที่หลายๆคนทำนะ ไม่ใช่แต่มี่ทำนะ ก็คือหมายความว่าถ้าคุณลุกขึ้นมาค้าขายผ่านทางช่องช่องทางโซเชียลเนี่ย เช่น YouTube เนี่ย YouTube ก็เป็นช่องของคุณน่ะ เออ คุณได้รายได้จากทาง YouTube ไม่พอนะ คุณลุกขึ้นมาขายของเนี่ย มี่จะบอกนะ ของที่คุณเอามาขายสมมติคุณอยู่เมืองไทยเนี่ย ต้นทุนยิ่งถูกใหญ่เลย คุณไปเอาอะไรมาขายก็ได้ เออ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ได้ ที่คุณคิดว่าคุณชอบ คุณมั่นใจอย่างเช่นเสื้อผ้า คุณไปซื้อมาหรือไม่ไม่จำเป็นต้องลงทุนเยอะเลยนะ คุณแค่ไปชอบไปซื้อของที่คุณชอบมา แล้วก็คุณมา present ขาย เออแล้วมันไม่ได้เสียเงินแม้แต่บาทเดียวเลย สมมุติว่ามันเกิดขายได้ มันก็เป็นรายได้หนึ่งซึ่งเสื้อผ้ามี่จะบอก สมมุติว่าคนสั่ง หนึ่ง สั่ง สอง สั่ง สามเนี่ยรายได้มันเยอะขึ้นเยอะขึ้น มันก็จะมีการบอกต่อคนต่อไปคน subscribe แล้วไง คนก็จะมาดูเพิ่มขึ้น คุณก็เริ่มหาเอาอันนี้อันอันนั้นมาขายโดยที่คุณได้โฆษณาโดยที่คุณไม่ได้เสียเงินแม้แต่บาทเดียว เออเหมือนยกตัวอย่างเช่นมี่เนี่ย ตอนนี้ตัวมี่เองอะอยู่ต่างประเทศใช่ไหมการที่เราอยู่ต่างประเทศเนี่ย มันเป็นอะไรที่ลำบากในการที่คุณจะขายของ เพราะว่าที่เนี่ยในต่างประเทศเนี่ยต้นทุนมันสูง การที่เรารับของเรารับจากเมืองไทยมาถูกปะการที่รับมาเราจะไปขายผ่านอะไรมี่ขายผ่านเพจของมี่ ซึ่งก็จะมีคนในเพจเท่านั้นแหละที่เขาซื้อกัน ก็จะเป็นเมียฝรั่งเลาะทั่วแคนาดาไปที่เว็บเดียวกัน ก็ไปตามเจอกันในนั้นถูกไหมแต่การที่เราลุกขึ้นมาทำช่อง YouTube ของเราเองเนี่ย เราสามารถเอา product ของเรามาขายผ่านช่องของเราโดยที่เราได้เงินจากตรงนี้เป็นกอบเป็นกำคุณทำได้เลยนะ ไม่ว่าจะขายประเภทอะไรก็ตามหนึ่งอย่างคุณขายได้สองอย่างคุณขายได้ คุณสามารถขายได้โดยที่ไม่ได้เสียเงินแม้แต่บาทเดียว แล้วก็คุณก็จะได้เงินผ่านทางช่อง YouTube ด้วย อย่างมี่เองเนี่ยมี่มีงานประจำทำอยู่ที่ pharmacy มี่ทำงานก็รายได้มันก็จะเป็นชั่วโมงใช่ไหมซึ่ง แปด ชั่วโมงต่อวันเราได้อยู่แล้วเงินเดือนอ่ะเราได้จากที่ประจำอยู่แล้ว แล้วก็คุณมาได้เงินจากช่อง YouTube ซึ่งคนดูน้อยคนดูมาก เราได้เงินอยู่แล้ว อย่างมี่เนี่ยมี่จะบอกเลยนะว่า เงินเดือนจาก YouTube ของมี่เนี่ยมันคงตัวละ แต่ถ้าในกรณีที่มี่เนี่ยทำคลิปวิดีโอบางทีสอง สองวิดีโอต่อหนึ่ง week บางทีก็วิดีโอเดียวต่อหนึ่ง week อย่างเงี้ยรายได้ก็จะได้อยู่อย่างเงี้ยแหละค่ะ แล้วคุณก็จะได้เงินทุกเดือนเลย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้เงินเป็นก้อนใหญ่ๆเท่ากับคนที่ popular นะ แต่คุณได้แน่นอน แต่ถ้าคุณอยากได้รายได้เสริม ลุกขึ้นมาทำมาหากินหาอะไรมาขายค่ะ ผ่านช่องของเราเองโดยที่ไม่ต้องเสียเงินเลย ดังนั้นวันนี้นะมี่ก็เลยคิดว่าเรื่องนี้บางคนอาจจะคิดว่า ไม่รู้มาก่อนอาจจะยังไม่รู้เนาะมาก่อนด้วยแหละ แล้วก็ที่สำคัญก็คือบางทีอ่ะคิดเยอะไงบางคนที่ทำช่อง YouTube ตอนนี้นะมี่สังเกตดูคือ โฟกัสมากอะกับเรื่องรายได้ของทางช่อง YouTube เพราะว่าไปดูช่องที่เขา popular เออแต่ไอคนที่เขาได้รายได้น้อยเนี่ยเขาก็ไม่มาพูดไงเออนึกออกไหมเขาไม่มาบอกไงว่าเขาเฮ้ยไม่ได้เงินได้เงินแค่นี้เองเขาไม่มาพูดไงแต่คนที่ได้เยอะเนี่ยเราไปดูว่าเขาซื้อบ้านเขาเราไปดูว่าเฮ้ยชีวิตเขาดีอะทำไมยอดคนดูเยอะจังวะทำไมเขามีเงินจากทำช่อง YouTube ก็เลยอยากทำบ้างพอทำเสร็จปุ๊บเนี่ยตัวเองก็แบบเหมือนโฟกัสจริงๆจังๆกับเนี้ยไม่ทำอะไรเลยนะจ้องจะทำแบบทำวิดีโออย่างเดียวอย่างเดียวซึ่งจะบอกเลยนะมันมีอีกหลายวิธีที่คุณจะหาเงินผ่านทาง YouTube ได้โดยที่คุณไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวดังนั้นวันนี้เนาะมี่ก็เลยอยากจะเอาเรื่องนี้มาแชร์เผื่อว่าสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศแบบนี้เนี่ยอยากจะ ลุกขึ้นมาทำมาหากินหมายถึงว่าอยากจะมีรายได้เสริมอยากจะทำอะไรอยากจะลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างเนี่ยเอาอ่าคลิปวิดีโอของมี่อันนี้เผื่อเอาลองไปคิดดูเป็นแนวทางในการตัดสินใจในการอยากจะทำค้าขายหรืออะไรสักอย่างหนึ่งลองเอาไปทำดูเนาะยังไงก็วันนี้มี่ขอฝากคลิปวิดีโอนี้นะคะถ้าใครชอบคลิปวิดีโอของมี่ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะไปดูด้วยเสื้อผ้าเนี่ยเห็นไหมสวยๆที่มี่ใส่ก็จากเพจของมี่เองเนาะก็จาก Shopping with Amy นะคะเสื้อเชิ้ตสวยๆลายหนังสือพิมพ์ สวยค่ะก็วันนี้มี่ต้องขอลาไปก่อนเนาะแล้วพบกันใหม่นะคะกับวิดีโอหน้าลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ